การเกิดใหม่ของเดอะการ์เดียนตอนที่ 646 The Zombie Lord ทุกๆ ครั้งที่มีการใช้งานมรดก การเดินหน้าของแต่ละปาร์ตี้นั้นจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก 5 ชั่วโมงต่อมาทั้ง 13 ปาร์ตี้ต่างก็มาถึงบอสตัวที่ 2 แม้ว่าพวกเขาจะมาถึงไม่พร้อมกัน แต่ไม่มีใครพ่ายแพ้ลงไปก่อนหน้านี้เลย แต่ยังคงไม่รู้ว่าทุกปาร์ตี้นั้นจะรักษาระดับความเร็วแบบนี้ไว้ได้อยู่หรือไม่ ไม่มีใครรู้ว่าปาร์ตี้อื่นนั้นใช้ skill แปลงร่างไปกี่อันแล้ว มันทำได้แค่เดาว่าปาร์ตี้ที่อ่อนแอจะสั่งให้คนในทีมนั้นใช้ skill แปลงร่างออกมา บอสตัวที่ 2 นั้นเป็น Blood Mist Zombie ซึ่งมีตัวขนาดใหญ่ มันเป็นผู้ชายสูงราวๆ 15 เมตร เนื้อรอบตัวของมันเน่า และส่งกลิ่นเหม็นออกมา ที่น่าแปลกใจกว่านั้นก็คือ มันมีห่วงจมูกด้วย มันใช้เจาะตามส่วนต่างๆของร่างกายด้วยห่วงสีทอง ห่วงสีทองเหล่านั้นส่งเสียงดังในตอนที่บอสขยับตัว บอส Blood Mist Zombie Lord Ethereal Zombie Level 143 HP 600 ล้าน Defense 9,410 Melee Attack 70,102 ถึง 91,102 skill ที่ 1 Poisonous Blood ทำให้เป้าหมายติดเชื้อด้วยเลือดพิษ เป้าหมายจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก 10%เมื่อโดนโจมตี ทับซ้อนไม่ได้ skill ที่ 2 Decay Aura ทำ damage เงา 80,000 ใส่ทุกเป้าหมายที่อยู่ในระยะทุกๆ 5 วินาที skill ที่ 3 Paralytic Pierce ทำ damage 150%ใส่เป้าหมาย ซึ่งทำให้เป้าหมายชา 10 วินาที skill ที่ 4 Zombie Build ฟื้นฟูเลือด 1%ทุกๆ 30 วินาที อัตราการฟื้นฟูไม่ได้รับผลจากเอฟเฟกต์ใดๆ บันทึก Zombie Lord ตามตำนานแล้ว มันเคยเป็นหนุ่มรูปงาม แต่มันกลับไม่คิดว่ามันจะได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตแบบนี้ได้ หัวหน้า นายรับมือเลย สตาร์ไลท์ถอยออกมา เมื่อรู้ว่าถ้าไม่มี skill แปลงร่าง เขาคงรับมือกับบอสตัวนี้ไม่ได้ ฉางเย่ก็พยักหน้าและพูดขึ้น ฉันเชื่อว่าทุกคนในทีมเห็น skill ของบอสแล้ว มันไม่น่ายากเท่าไหร่กับการสู้กับบอสตัวนี้ ทำ damage ให้ได้มากที่สุด และ heal ให้ได้มากที่สุดด้วย ไม่มีเวลามาเสียแล้ว สับๆแล้วก็ไปกันต่อเลย จากนั้นฉางเย่ก็ลูบหัวฟีนิกซ์และสั่งให้มันพุ่งเข้าหาบอส ตอนนี้เขาเป็นแท้งหลักของการต่อสู้ เขาจำเป็นต้องดึงความโกรธให้มากที่สุด เพื่อให้บอสนั้นสนใจแค่เพียงเขาคนเดียว แม้ว่ามันจะเกือบเป็นไปไม่ได้เลย ที่สมาชิกคนอื่นนั้นจะทำค่าความโกรธเกินเขาไปได้ แม้ว่าจะไม่มีฟีนิกซ์ช่วย แต่ Paralytic Pierce นั้นจะทำให้ฉางเย่ชาไป 10 วินาที ถ้า skill นี้บอสใช้ออกมาบ่อย DPS ของฉางเย่นั้นต้องได้รับผลอย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจใช้วิธีแบบปลอดภัยดีกว่า เขาขึ้นขี่สัตว์เลี้ยงของเขา เพื่อที่จะพยายามดึงความโกรธของบอสให้ได้มากกว่าเดิม นั่นสิ่งมีชีวิตงั้นหรือ ซอมบี้หลอดตะโกนออกมาพร้อมกับยกขาขึ้น จากนั้นมันก็ได้พูดขึ้นว่า บอกข้าทีมนุษย์ข้าเป็นคนที่หล่อเหลาที่สุดในโลกหรือไม่ฉางเย่และปาร์ตี้ของเขานั้นต่างก็คิ้วขมวดทันที จากนั้นฉางเย่ก็โยน Spear of Arbitration เข้าใส่บอสและพูดขึ้น ในฐานะซอมบี้แกเองก็ถือว่าเป็นนายแบบได้อยู่หรอกนะ <laughs> บัดซบข้าคือมนุษย์ที่หล่อเหลาที่สุด ซอมบี้หลอดได้ตะโกนออกมาด้วยความโกรธ พร้อมกับเหวี่ยงมืออันใหญ่ของมันเข้าใส่ฉางเย่และฟาดลงมาที่เขา ในขณะที่มันเหวี่ยงมืออยู่นั้น เนื้อเน่าๆของมันก็หลุดออกมาจากมือของมันด้วย กลิ่นมันแรงซะจนลิตเติ้ลสโนว์และสาวๆนั้นต้องคิ้วขมวดยิ่งกว่าเดิม เฮ้ยซอมบี้ ฉันว่าแกเน่าตายจนควายแกก็เน่าด้วยแล้วมั้งเนี่ย แกยังถือว่าเป็นผู้ชายอยู่อีกหรอ แกน่าจะตัดมันออก ถ้าแกจะเลือกแต่งงานกับซอมบี้สวยๆอะนะ เจ้าอ้วนฮันกวางนั้นไม่ลืมที่จะแหย่บอสด้วยปากหมาๆของมัน การพูดแบบนี้คงเป็นสันดานของเขาไปแล้วแหละ บอสก็ได้ฟาดลงมาอีกที แรงฟาดอันรุนแรงของมันนั้นทำให้ฉางเย่กระเด็นถอยหลังกลับไป ในเวลาเดียวกัน มันก็ใช้มืออีกข้างล้วงเข้าไปในกางเกงเพื่อเช็คน้องชายของมันด้วย ทุกคนต่างก็คิ้วขมวดกันขึ้นมาอีกครั้ง <laughs> ทันใดนั้นบอสก็คร่ำครวญออกมา ทุกคนต่างก็เห็นสีหน้าเศร้าและโกรธของบอสปรากฏว่าการล้วงลงไปเมื่อตะกี้นั้นบอสไม่เจอกับสิ่งที่มันหาอยู่ บอสระดับสูงซึ่งมีเลเวลสูงๆนั้นจะมีความฉลาดมากกว่า monster ซึ่งสามารถตอบโต้ได้กับคำพูดของผู้เล่น เพราะคำพูดของเจ้าอ้วนฮันกวางนั้นทำให้บอสที่โกรธอยู่แล้วเปลี่ยนไปเป็นคลั่งเลยทำใจเถอะนะ ทุกอย่างจะดีเอง จากนั้นฉางเย่ก็สั่งให้ฟีนิกซ์พุ่งกลับเข้าหาบอส เขาเริ่มการโจมตีของเขาโดยใช้ Creeper Defense เข้าใส่บอส จากนั้นเขาจึงได้เหวี่ยงดาบอย่างโหมกระหน่ำเพื่อที่จะลดเลือดของบอสให้ได้มากที่สุด ข้าคือชายที่หล่อเหลาที่สุด ข้าคือชายที่หล่อเหลาที่สุด เบอร์หนึ่งด้านความหล่อ บอสนั้นได้คำรามออกมาด้วยความโกรธ พร้อมกับเหวี่ยงมือไปมาอย่างแรง พวกเจ้ารู้ความลับของข้าหมดแล้ว พวกเจ้าต้องตาย ต้องตายเท่านั้น โห ทุกคนในโลกรู้หมดแหละว่าแกไม่มีอะไร แล้วแกจะเรียกว่าความลับทำไม เจ้าอ้วนฮันกวางนั้นแหย่บอสอีกรอบ เพราะมันคิดว่ามันสนุกที่ทำแบบนี้ บัดซบ ข้าจะฆ่าเจ้า ข้าจะฆ่าพวกเจ้าทุกคนที่รู้ความลับของข้า บอสนั้นคลั่งสุดๆ มันได้ร้องออกมาอย่างกับปีศาจพร้อมกับโบกมือโจมตีฉางเย่ไปเรื่อยๆ เหี้ยอะไรวะไอ้อ้วน ปากแกเนี่ยหมาจริงๆ แม้แต่บอสยังโกรธแกเลย ฉางเย่พูดขึ้น จำนวน damage ที่บอสทำนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลง ไม่ว่ามันจะโกรธหรือไม่โกรธก็ตาม แม้ว่าตอนนี้บอสจะดูเหมือนคลั่งก็เถอะ ฮ่าฮ่าฮ่าแน่นอนแหละเจ้าอ้วนหันกวางตบอกตัวเองด้วยความภาคภูมิใจ สกิลแปลงร่างของ Lost Dream นั้นยังไม่หมด เขาเป็นหนึ่งในตัว DPS หลักของทีม ซึ่งมีโอกาสที่เขาจะทำค่าความโกรธเกินฉางเย่ได้ แต่ฉางเย่นั้นยังคงรักษาตำแหน่งของเขาไว้ได้อยู่ เขาทำมันได้โดยใช้สกิลที่สร้างความโกรธจำนวนมหาศาล และมีความโกรธที่เพิ่มขึ้นมาอีก 20% จากการถือโล่ของเขาด้วย แม้ว่าซอมบี้ลอร์ดจะเป็นบอสตัวที่ 2 แต่มันง่ายกว่าบอสตัวแรกนิดๆ จุดที่สำคัญก็คือมันมีเลือดมากกว่าเดิมถึง 100 ล้าน ก็แค่นั้น แต่มันก็ไม่ได้ง่ายที่จะทำ damage เพิ่มอีก 100 ล้านใส่บอส เพราะว่าบอสนั้นมีสกิลฟื้นฟูตัวเอง บอสสามารถฟื้นฟูเลือดได้กว่า 1 ล้านทุกๆ 30 วินาที นั่นแปลว่าทีมของฉางเย่ต้องทำ damage ให้ได้มากกว่า 33,000 ต่อวินาที ยังไงซะปาร์ตี้หนึ่งก็มีคนได้แค่ 10 คน ด้วยการที่ 2 คนเป็น healer อีก 2 คนเป็นแท้งจึงมีหน่วย DPS แค่ 2 คนในปาร์ตี้ บอกได้เลยว่าผู้เล่น DPS แต่ละคนนั้นต้องทำ damage เพิ่มอีก 5,000 เพื่อจะสร้างการโจมตีอันมีประสิทธิภาพใส่บอสได้ มันเป็นจำนวน damage ที่ต้องทำเพื่อที่จะล้มบอสตัวนี้ลงให้ได้ ซอมบี้หลอดนั้นมีเลือดมากกว่า 600 ล้าน และมันสามารถฟื้นฟูเลือดได้ 1% ทุกๆ 30 วินาที บอกได้เลยว่า 1% ก็คือ 6 ล้าน ในอีกความหมายคือบอสสามารถฟื้นฟูเลือดตัวเองได้ 200,000 ต่อวินาที การจะทำ damage ให้มีประสิทธิภาพนั้น ทีมของฉางเย่ต้องทำ damage อย่างน้อย 200,000 ใส่บอสต่อวินาที เพื่อที่จะลดเลือดของมันได้ มันไม่ใช่ค่า damage น้อยๆเลยนะจำนวนปาร์ตี้ที่สามารถทำ damage ได้มากขนาดนี้นั้น มีไม่ถึง 100 ในช่วงนี้ของเกมหรอก โดยเฉลี่ยแล้วก็มีแค่ 10 กิลในแต่ละเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นที่มีความสามารถทำได้แบบนี้ แต่มันก็มีความแตกต่างระหว่างปาร์ตี้ระดับสูงอยู่เสมอ DPS ของทีมฉางเย่นั้นสูงถึง 400,000 พวกเขาสามารถทำ damage เพิ่มเติมใส่บอสได้อีก 100% ถ้าเปรียบเทียบกับ damage น้อยที่สุดที่ต้องทำใส่บอส แน่นอนหนึ่งในเหตุผลหลักก็เพราะว่า Lost Dream นั้นใช้สกิลแปลงร่างอยู่ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้มัน แต่ปาร์ตี้ก็ยังสามารถทำ damage ได้ประมาณ 350,000 ในแต่ละวินาที ยังไงซะ ปาร์ตี้นี้ก็มีฟีนิกซ์2ตัวคอยช่วยอยู่ และยังมีเฟลิสด้วย damage ที่สัตว์เลี้ยงและคู่หูต่อสู้ทำออกมานั้น เทียบเท่าได้กับ damage ของแฮปช็อตแล้วก็คนอื่นๆที่ทำใส่บอสด้วยโดยทฤษฎีแล้วฉางเย่และทีมของเขานั้นสามารถจัดการบอสได้ใน 50 นาที บอสนั้นไม่ได้มีสกิลพิเศษอะไรที่จัดการผู้เล่นได้ทันที มันมีแค่ DK Aura ที่ซึ่งทำ damage เหมือนติดพิษ ตราบใดที่ Little Snow และ Fantasy Sweetheart นั้นยังสามารถรักษาเลือดทุกคนได้อยู่ พวกเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรมากกับการจัดการบอสตัวนี้ อีกอย่างฉางเย่ก็ยังมีสกิลฆ่าบอสอย่าง Glare of the Dead God ถ้าสกิลนี้ไม่โดนบอสต้านทานได้ บอสคงจะมีเลือดเหลือแค่ 90% ตั้งแต่เริ่มสู้มา เมื่อเลือดของบอสลดลงเหลือ 23% สกิลแปลงร่างของ Lost Dream ก็ได้หมดเวลาลง damage ที่ปาร์ตี้ทำได้นั้นลดลงเล็กน้อย แต่มันไม่ใช่เรื่องสำคัญอีกต่อไป พวกเขาต้องลดเลือดบอสอีกแค่ 3% ก่อนที่จะเข้าสู่โหมด Killing Cliff ฉางเย่นั้นได้คิดอยู่สักพักและพูดขึ้นมา ไอ้อ้วน ใช้สกิลแปลงร่างเลย แต่อย่าใช้สกิลมรดกนะ จนกว่า EP จะเต็ม รับทราบเลยน้องเย่เจ้าอ้วนฮันกวางนั้นเชื่อฟังฉางเย่อยู่แล้ว แม้ว่าจะไม่เข้าใจว่าทำไมฉางเย่ถึงให้เขาทำแบบนี้ แต่เขาก็ไม่คิดที่จะลังเล ทันใดนั้นเขาก็แปลงร่างเป็นแวมไพร์ พลังโจมตีของเขานั้นเพิ่มขึ้นมาในทันที เมื่อใช้ skill แปลงร่างแล้วเจ้าอ้วนฮันกวางจะได้ค่า EP 1 หน่วยทุกๆ 10 วินาที เขาต้องรอกว่า 1,000 วินาที เพื่อที่จะได้ค่า EP 100 หน่วย มันเท่ากับ 16 นาทีเลยฉางเย่นั้นขอให้เจ้าอ้วนฮันกวางใช้ skill แปลงร่างออกมาเร็ว เพื่อเริ่มเก็บค่า EP ในตอนที่สู้กับบอส หลังจากที่เอาชนะบอสได้แล้ว พวกเขาสามารถให้เจ้าอ้วนฮันกวางนั้นใช้ skill มรดกออกมาใส่ monster ตามทาง ซึ่งเขาจะไม่ต้องรออีกกว่า 30 วินาที เพื่อที่จะใช้ skill ออกมา หลังจากนั้นสักแป๊บเลือดของบอสนั้นก็ลดลงมาเหลือน้อยกว่า 20%ทุกคนต่างก็ใช้ skill คลั่งของตัวเองออกมาทันที หลังจากโจมตีกระหน่ำใส่บอสแล้วเลือดของบอสก็ลดลงมาเหลือ 12%ฉางเย่นั้นไม่ลังเลอีกต่อไป เขาได้กดใช้ Glare of the Dead God ออกไปในทันที ต้านทาน แฮ่พวกเขาทุกคนนั้นชินกับความผิดหวังแบบนี้แล้วสิ ยังไงซะเอฟเฟกต์ของ Glare of the Dead God นั้นก็ไม่สามารถเร่งความเร็วในการฆ่าบอสลงได้ แต่ถึงยังไง พวกเขาก็สามารถฆ่าบอสลงได้ โดยไม่ต้องอาศัย skill นี้ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรือฉุกเฉินอะไรที่บอสต้านทานมันได้ ปาร์ตี้ก็แค่ต้องสู้ 5-6 นาทีเท่านั้น หลังจากสู้มาสักพัก บอสก็ร้องคร่ำครวญออกมา และจบชีวิตของมันลงอีกครั้ง บอสได้ drop ของออกมาค่อนข้างเยอะในตอนที่มันตายลง มี3ปาร์ตี้นำหน้าเราไปแล้วลิตเติ้ลสโนว์ตะโกนออกมาด้วยท่าทีตกใจ ในตอนนั้นทุกคนต่างก็เปิดแผนที่ขึ้นมาดู เฮ้ มันจริง ปาร์ตี้ที่นำหน้าพวกเขาไปอยู่นั้น ได้อยู่ในทิศ3นาฬิกา 5นาฬิกา 12นาฬิกา ปาร์ตี้จากทิศ3นาฬิกานั้นมีผู้เล่น 20 คน มันพอเข้าใจได้ว่าทำไมถึงไปได้เร็วนัก แต่มันน่าตกใจที่เห็น2ปาร์ตี้อื่นนำหน้าพวกเขาไปได้ เอ หรือว่าพวกนั้นอาจจะใช้ Forbidden Scroll หรือไม่ก็ให้สมาชิกคนอื่นนั้นใช้ skill แปลงร่าง ความเป็นไปได้ที่พวกนั้นจะใช้ Forbidden Scroll ไม่ได้สูง ยังไงซะ บอสทุกตัวในพื้นที่นี้ก็ไม่ใช่พวกบอสโลก มันไม่ฉลาดเลยที่จะใช้ Forbidden Scroll ใส่บอส ดังนั้นเหลือความเป็นไปได้แค่อย่างเดียว พวกนั้นต้องให้คนใช้ skill แปลงร่างเพิ่ม เพื่อที่จะเดินหน้าได้เร็วขึ้น แต่ถ้าพวกนั้นใช้ skill แปลงร่างส่วนมากไปแล้ว ตั้งแต่ตอนเริ่มต้น พวกนั้นจะเดินหน้าไปต่อจนจบได้หรือไม่ แน่นอนว่าความยากต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉางเย่นั้นไม่ได้เสียเวลาคิดกับเรื่องของคนอื่น ที่เขาตั้งใจทำก็คือทำให้ปาร์ตี้ของเขานั้นเดินหน้าต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ กฎนั้นก็ยังคงเหมือนเดิม ลิสเตอร์เป็นคนไปเก็บของทุกอย่าง ในขณะที่คนที่เหลือนั้นเดินหน้าฆ่า monster ต่อเจ้าอ้วนฮันกวางใช้ skill AOE ของเขาออกมาในตอนที่ EP ของเขาเต็ม ดังนั้นเขาจึงกลายเป็นตัว DPS ที่ดีที่สุดในทีมในตอนนี้ ปาร์ตี้เองก็จัดการเดินหน้าต่อได้อย่างรวดเร็วก็เพราะว่าเจ้าอ้วนนี่แหละ นี่ยายตัวเล็ก ซอมบี้นั้นน่ะ drop อะไรมาบ้าง โชว์หน่อยเร็วๆ ฉางเย่มองไปที่ดิสเลอร์พร้อมกับจัดการ monster ตรงหน้าของเขาไปด้วย <laughs> ดิสเลอร์นั้นยิ้มยิงฟันออกมาใส่ แล้วก็เริ่มล้วงลงไปในช่องเก็บของของตัวเอง มันก็เหมือนกับบอสตัวแรกนั่นแหละ ที่ทิ้งให้เรามา มีอุปกรณ์ระดับ Ethereal 2 ชิ้น Mythical 3 ชิ้น และ skill book 1 เล่ม แต่ครั้งนี้ไม่มี SP แฮะ อ่ะ งั้นเอา skill book มาดูซิ เฮ้อทำไมนายเอาแต่ใจจังเลยเนี่ย มันยากนะ ที่จะทำตามนายต้องการเนี่ย ดิสเลอร์ยักไหล่ทำท่ารำคาญ ได้จ้ะ หยุดแสดงได้แล้วว่ามันน่าหงุดหงิด เอาหนังสือ skill นั่นออกมา และโชว์ให้ทุกคนดูได้แล้ว ไม่งั้นเธอนี่แหละจะกลายเป็นศัตรูเบอร์หนึ่งของทุกคน โอเค ถ้านายยืนกรานแบบนั้นอะนะ จากนั้นดิสเลอร์ก็หยิบหนังสือ skill เล่มสีฟ้าออกมาและพูดขึ้น ดูชื่อมันนะ Armor Piercing Arrow